มาทำความรู้จักกับ ถุงซีลสุญญากาศฉบับเด็กฟู้ดไซเป็นยังไง ไปดู ชนิดของพลาสติกที่นำมาใช้ผลิตถุง vacuum คือโพลีเอไมด์หรือไนลอน มีโครงสร้างจากปฏิกิริยาของกรดและเอมีน หรืออะมิโนกับอะมิโน มีลักษณะโปร่งใสและมีความทึบแสงบางส่วน สามารถป้องกันก๊าซและไขมันได้ดี จึงส่งผลให้ถุงชนิดนี้เหมาะแก่การนำมาถนอมอาหาร เนื่องจากมีความแข็งแรงที่สูง สามารถซีลปากถุงได้ด้วยความร้อน และทนความร้อนสูง วิธีการใช้งานควรใช้งานควบคู่กับเครื่องซีลสุญญากาศ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการถนอมอาหาร นอกจากนี้คุณเลือกขนาดและความหนาของถุงให้เหมาะสมกับประเภทของอาหาร ถุงไนลอนสามารถใช้ได้กับอาหารสด เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ รวมไปถึงอาหารแห้ง เช่น ถั่ว ธัญพืช และของแปรรูปต่างๆ
และนั่นคือทั้งหมดของ ถุงซีลสุญญากาศ แล้วมาพบกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่นี่ที่เดียว